เมื่อก่อนน่ะเราทำงานสุดมาก สมัยยังทำ organize อยู่ที่กรุงเทพ พลังงานเหลือล้น energy เนี่ยเยอะมาก ทำงานเกือบ 20 ชั่วโมงก็ยังไหวนะ แต่หลังๆมา มันมีหลายอย่างมากๆที่เราจะต้อง manage ไหนจะต้องคุยกับลูกค้า ดีลกับซัพพลายเออร์ แล้วก็บริหารความคาดหวังของลูกค้าอีก มันทำให้เราเกิดความเครียด มันสะสมกระจายอยู่เต็มหัวไปหมดเลยมันทำให้เราเกิดความหงุดหงิด หงุดหงิดตัวเราเอง หงุดหงิดลูก แล้วก็หงุดหงิดสามีต่างหาก บางวันรู้สึกเหนื่อยมาก ร่างแทบพัง แต่เรานอนไม่หลับนอนไม่หลับมาเป็นปีๆเรารู้เลยว่าสุขภาพของเราย่ำแย่ลงกว่าเดิมมากเลย จนมีช่วงหนึ่งนะ ปล่อยตัวโทรมเลย มันหมดไฟมันหมดพลัง มันไม่รู้ว่าจะทำไปเพื่ออะไร สมองก็ไม่แล่นเหมือนเมื่อก่อน โชคดีสมัยนี้การปรึกษาคุณหมอเป็นเรื่องง่าย ยันฮีฟอร์ซินเนียตัวนี้เลยเป็นวิตามินที่คิดค้นและวิจัยโดยทีมผู้เชี่ยวชาญด้านชะลอวัยของยันฮี ในวิตามินตัวนี้มีสารสกัดอยู่ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าไนอาซิน มันช่วยบำรุงเซลล์สมอง ระบบประสาท ระบบไหลเวียนโลหิต และยังช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนของเราอีกด้วยนะ ใครที่ปวดหัวไมเกรนบ่อยๆตัวนี้ช่วยได้เป็นอย่างดีเลย ตั้งแต่ทานมาอย่างต่อเนื่องนะ สิ่งที่สังเกตได้ชัดเจนเลยคือมันช่วยเรื่องการนอนหลับ เรานอนหลับสนิทหลับได้นานขึ้น ลึกขึ้น ทำให้คุณภาพการนอนของเรามันดีมากเลย เราเชื่อว่าไม่มีใครอยากแก่นะ อย่ามีข้ออ้างค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีลูกมีสามีแล้วแต่เราก็ปล่อยตัวโทรมไม่ได้นะ